สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำปลาส้ม ด้วยปลาตะเพียนนะจ๊ะ นี่มีอยู่ห้ากิโล ก่อนอื่นเราก็จะไปเอาเกล็ดปลาออกก่อนนะจ๊ะ เกล็ดปลาออก เกล็ดปลาออกก่อนจ้า เกล็ดปลาด้วยช้อนนะคะ ต้องใช้เวลาด้วยจ้ะเด้อ ปลาหลาย ห้ากิโล ทำไปเรื่อยๆ วิธี ทำปลาส้มแบบเป็นตัวด้วยจ้ะ ขูดด้วยปลา ปลาสดๆอยู่ด้วยจ้ะ เราต้องทำปลาสดๆ ถ้าเก็ดแล้วเราก็ต้องมาเอา ที่แก้มเขาออกเลย จะทำบ่ให้ปลา เหม็นคาวนะจ๊ะเนี่ย เราต้องเอาตัวนี้ออกด้วย ตรงแก้มปลาออกด้วยเด้อ เขาเอิ้นเหงือกปลา จะทำให้ดูก่อนตัวหนึ่งเนาะจ๊ะเด้อ นี่เขาก็จะมา ถ้าคิดแบบนี้เราก็เอาออกไปเรื่อยๆ แบบนี้ทุกตัว ทุกตัวเราจะทำแบบนี้ทุกตัว นี่ แค่นั้นเขาก็จะมาคั่ว คั่วบัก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  ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกตัวจ้ะ คั่วบักปลาเนี่ย นี่เห็นไหม เราเอานี่ออก แล้วก็คั่วเป็นบักเป็นบักไว้แล้วเด้อจ้ะนี่ นี่เราจะมาคั่วเบิ่งให้ทุกตัวก็บ่ได้เนาะจ้ะเวลา นี่เราจะเอากับบักไว้บักไว้เอาก็ล้าง ล้างให้สะอาดหลายๆน้ำนะจ้า นี่ ในท้องนี่เราก็ขวดออก เอาสอดขวดออก บ่ให้มี ข้าวเลือดข้าวอย่างไรนี่ ล้างให้สะอาดสามน้ำสี่น้ำพอละจ้านี่ อันนี้เขาก็ล้างไปแล้วน้ำหนึ่งก็สิล้างอีกสองน้ำ ล้างก่อนได้จ้าเด้อ เดี๋ยวเราจะ มาหมักเกลือกัน เวลาล้างเขาก็เอาซ้อนขวดทองออก นี่ตอนกลางคืนเนาะจ้ะนี่ กว่าจะได้ทำก็สิประมาณเดี๋ยวนี้ก็ประมาณตีห้าเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยไม่สว่างเท่าไหร่ เพื่อเขาสิได้เฮ็ดก็อีก เพื่อสิแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปตามขั้นตอนนะจ้า ล้างหลายๆน้ำจนว่าน้ำขาวๆพุ่นแล้วจ้ะนี่เห็นไหมไม่มีสีแล้ว สีขาวแล้ว สามน้ำสี่น้ำ ให้ทองเขาก็เอาออกจนขาวเลยเถอะค่ะนี่ ขาวเลย ภาพจะไม่ชัดเลยค่ะเด้อกลางคืนเนาะ มันยังมีอยู่นี่ ในเหงือกมันเขาก็ต้องเอาออก ในเหงือกปลาเราก็ต้องเอาออกให้หมด จะให้ไม่มีเลย แบบนี้นะคะสักก้าให้สะเด็ดน้ำก่อน ให้สะเด็ดน้ำเราค่อยมาหมักกัน เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะมาหมักเกลือกันเลยจ้ะ หมักแบบ ใส่เกลือหลายๆเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไป ก็มาคั่นเอาเกลือใส่ในท้องปลาก็ได้ตัวใดไงเขาก็ใส่ในท้อง ตัวใดใหญ่ๆเราก็ใส่ท้องไปเลย กันทีละตัวละตัวให้เกลือเข้าปลา ทำแบบนี้เราก็จะหมักไว้เด้อค่ะหมักไว้ประมาณสามชั่วโมง เราจะหมักไว้แบบนี้ประมาณสามชั่วโมงเราจึงมาล้างอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ แช่น้ำข้าวไว้อีก ประมาณ สองชั่วโมงเลยนี่เลย แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงเลยจ้า แช่น้ำเข้าไว้อีกรอบ เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันจ้า ที่ปลาเราจะแช่น้ำเข้ามาพ่อเฮากับมาตำกระเทียมถาได้จ้าตำกระเทียมไว้ถาเลยจ้า ตำกระเทียมไว้รอเลย กระเทียมเรากับประมาณสิบหัวได้จ้าประมาณสิบหัวจ้า กระเทียมประมาณสิบหัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาปลามาคั้นส้มปลาส้มกันจ้า จ้าเพื่อนๆ หลังจากที่เรา ล้างปลาให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาคั้นกันจ้าให้ ปลาสะเด็ดน้ำแห้งดีแล้วค่ะเด้อ เราก็จะมาเอากระเทียม เทียมใส่ข้าวใส่ กระเทียมใส่ เทียมใส่ข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือเราบ่ได้ใส่อีกเด้อค่ะ เกลือ เกลือเราจะไม่ได้ใส่อีก เพราะว่าเกลือเราหมักไว้เรียบร้อยก็สิใส่ผงนัวเข้าไป ใส่ข้าวลงไป ใส่ผงนัวลงไป เกลือเราบ่ได้ใส่อีกเราก็มาคั้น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 เราก็จะมาเอาคั้นเอามือคั้นนี่เด้อจ้ะมือคั้นนี่ละ ขอโทษด้วยค่ะเด้อที่ได้ใส่มือ บ่ได้ซื้อถุงมือมาถุงมือหมด สูตรนี้ง่ายเด้อค่ะเด้อเราบ่ได้ใส่เกลืออีก ถ้าเรา บ่ได้หมักเกลือเราก็สิได้ใส่เกลือ อันนี้เราหมักเกลือเรียบร้อยเราก็ใส่แต่แค่ ผงนัว กับข้าวแค่นี้เลยจ้าแล้วเราสิมา คั้นคั้นก่อนเด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วเราก็จะมาเอา เอาเข่าแล้วค่ะ เข่ากระเทียมนี่ยัดท้องแล้วก็ยัดนี่ยัดท้องยัดแก้มนี่ นี่ ง่ายๆจ้ะง่ายๆเรานี่เราก็เสร็จแล้วนี่เราก็เอาไปเรียงใส่กระปุกเลยจ้านี่กระปุกเราเตรียมไว้เรียบร้อย ทำทีละตัวเหมือนกันจะเรียงไว้เรียงไว้เลย ทำทีละตัว หลังจากที่เรายัดตัวยัดเข่าไปทีละตัวละตัวมันก็จะออกมาแบบนี้แหละค่ะปลาส้ม นี่ละเด้อจ้าเด้อ ช่องแม่ปิ๋มปิ๋มเด้อค่ะนี่ ปลาส้มเรา ใครอยากทำตามทำได้นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ